เอาเลยเอาเลยอยากเอาเอาเลยเอาดิ กูเอาจริงๆไม่ หวยอะไร
ทีมข่าวพระประแดงนิวของเราอยู่ที่หน้าเซเว่นบาจานะครับ ก็มาดูเคสนะครับเอาบังอารมณ์ร้อนนะครับ ก็ บังเห็นเขาบอกว่าใครจะมาขวางบังไม่ได้เลยอ่ะอารมณ์ร้อนขนาดนั้นนะขายของลำบากนะบัง
ใช่
ไม่ใช่เจ้าเดียวนะที่บังไปทำเขาเนี่ย บังบังเอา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 พี่เก็บมีดก่อนดีกว่า เอาเอามีดมาก่อนบังเพราะบังไปทำหลายคนแล้วเนี่ย บังมาโหร้ายเปล่า
ไม่ใช่พี่พอ ตัวอะไรไม่ดอกก่อน
โน่นโน่นเอาให้ตำรวจเขา
ตัวอะไรไม่ดอกก่อน
ไม่บัง บังก็รู้ตัวเองใช่ไหมว่าทำร้ายคนบ่อยเนี่ย แล้วทำไมเป็นอย่างนั้นน่ะ
ไม่ได้ร้าย
ฮะ
ไม่ได้ร้ายใครเลยเนี่ย
ไม่ใช่ปากเขาพูดไม่ทำร้ายแต่เมื่อกี้ยังทำร้ายอยู่เลยร้านร้านค้าเขากลัวไปหมดแล้วเนี่ยเดือดร้อนเจ้าหน้าที่เขาด้วย แล้วลูกหลานบังอยู่ไหนตอนเนี้ย
ไม่ใช่ ไม่ใช่เรา
โทรหาหาหาลูกหลานเลย
โบโทรศัพท์ไม่โทรศัพท์มาเสีย
มาถูกกฎหมายปะเนี่ย
บังมีบัตรปะ เนี่ยมันยาวเลยเห็นไหมบังอ่ะ บังเอาบัตรมาให้ผมดูเดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เขาดู
มีแค่หลักฐานครับ
อ่าเอาเอาวางเอาวางไว้ตรงนั้น
แม่หายจอ ว่าอยู่รถแม่หายจอ
บังอายุเยอะแล้วอ่ะแทนที่จะใจเย็นนะก็อันเดียวให้เอาพี่เขา
ใช่ นี่ครับ พี่
อ่ะพี่พี่พี่
ไอ้นั่นของสัตว์ช่วย
แล้วอันนี้คือไม่ใช่แค่เคสแรกใช่ไหมหลายหลายเคสแล้วใช่ไหม
ชาวบ้านแจ้งหลายเคสแล้ว
เนี่ยบังเป็นอย่างนี้ต่อไปบังขายของลำบากเนี่ย แทนที่เออมาอยู่เมืองไทยแล้วจะขายของทำมาหากินดีๆเขากลัวกันหมดแล้วอ่ะ แล้วใครจะมาซื้อบังอันเนี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะเข้าไปที่โรงพักนะบังติดต่อลูกยังไงติดต่อได้บ้างอ่ะ
ขอโทษพี่ผมไม่ได้ทำร้ายใครตัวเรามิดแล้วก็
เอาไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอ
ไม่บางถือมีดออกมาบางจะไปทำร้ายเขา
คุยก่อนนะเดี๋ยวคุยก่อนตกลงเป็นอิสลามหรือเป็นโรฮิงญาพม่า
น่าจะโรฮิงญาแหละ
อิสลามครับ
เพราะนี่ขึ้นว่าสัญชาติพม่า
เป็นสัญชาติสัญชาติพม่าใช่ไหม
ได้
อิสลามอยู่ที่พม่าใช่ไหม
น่าจะโรฮิงญาแหละ
เขามาอยู่นี่มาห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
ห้าสิบเจ็ดปีแล้ว
เจ็ดปี
เขายังไม่รู้อีกเหรอว่าที่นี่เขาอยู่แบบไหนอ่ะทำไมไปเกเรคนอื่นเขาล่ะ
ใช่
ไม่ใช่แค่เลยพี่ตัวเรามีแล้วก็บังก็ออกเหมือนกัน
ยังไม่มีใครไปรังแกอะไรบางเลยอยู่อย่างสันติบางถือมีดจะไปทำร้ายเขามันก็ไม่ใช่อ่ะ
เออคนไทยเขาน่ารักอ่ะมีบังอ่ะถือมีดไปถือมีดมาจนเขากลัวไปหมดแล้วเนี่ย
ตำรวจมาแล้วเอาไปโรงพักแล้วกันพี่
อ่างั้นเดี๋ยวเอาไปโรงพักก่อน
ถ้าเคสอย่างเงี้ย
ขอโทษนะพี่
บังขอโทษไม่ได้หรอกเพราะว่าบังทำอย่างเงี้ยบ่อยมาก จนเขากลัวกันหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้เจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงนะครับลงพื้นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ ทะเลาะกับร้านไอติมขวางรถกันจะเอานี่มีสวบเขา คลิปวิดีโอเดี๋ยวพี่พี่เก็บไว้ให้คลิปวิดีโอที่นี่มีอยู่
ทะเลาะใครพี่
ทะเลาะกับรถไอติม
เพราะว่าใคร
ไปไปไหนแล้วไม่รู้
เอาไปเอามีดแล้วก็บังก็ออกบังอยู่บังก่อนบังเดี๋ยวไปบังก่อน
สวัสดีเจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงนะครับต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงนะครับเอ่อมาจุดเกิดเหตุนะครับเพราะ อาบังนะครับบอกว่าอยู่ที่นี่มาห้าสิบกว่าปีแล้วนะครับแต่ก็ยังอารมณ์ร้อนนะครับใช้มีด เอ่อข่มขู่ รถไอศครีมนะครับแต่ตอนนี้รถไอศครีมไปไหนเราไม่รู้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวพา บังไปโรงพักก่อนนะครับตอนนี้ เพื่อสงบสติอารมณ์ก่อนนะครับ เดี๋ยวติดตามข่าวพระประแดงนิวนะครับ ก็เคสนี้นะครับมีผู้แจ้งออกมานะครับว่า บังขายโรตีนะครับ อารมณ์ร้อนนะครับก็ใช้อาวุธมีดนะครับ ขู่จะทำร้ายรถไอศครีมนะครับแล้วก็ ฝั่งร้านตรงข้ามนะครับถ่ายคลิปวิดีโอไว้นะครับเดี๋ยวเราจะ ติดตามนะครับเดี๋ยวตอนแรกตอนนี้เดี๋ยวจะพา บังแกไปที่สน.พระประแดงก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับพี่
ตังค์เอาหมดแล้วนะ ของมีค่าหมดแล้วนะ
บังไปดีๆนะบังแล้วก็ ไปไปไปที่โรงพักก่อน ก็ไปโรงพักนะครับ ต้องขอบคุณสภ.พระประแดงนะครับก็ ค้าขายนะครับ ร่วมอยู่ร่วมกันนะครับใจร้อนไม่ได้นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ เอาบังจะเอามีดทำร้าย ก็อยู่ด้วยความประนีประนอมกันนะครับเราคนพระประแดงด้วยกันนะครับนี้เดี๋ยวจะพา อาบังนะครับไปสภ.พระประแดงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะมา สอบถามกันอีกทีนะครับว่าจะทำอย่างไรบ้างนะครับต้องขอบคุณสภ.พระประแดงนะครับ โอเคขอบคุณมากครับพี่อ๋อนี่เจ้าหน้าที่สภ.พระประแดงของเรานะครับน่ารักลงพื้นที่ก่อนใครเลย รถอาบังเอาไว้นี่ก่อนเนาะ
ไว้นี่ก่อนเลย
โอเคขอบคุณมากครับพี่วันหนึ่งฝนตก
ใช่ฝนตกหนักเลย
วันแรกเลย อาบังเข็นรถผ่านมา
ไม่ไม่เขาไม่จอดเขาไม่เข็น
อ๋อ
อยู่ทางม้าลายเลย
อ๋อครับ
แล้วเหลือเดินทางนี้แค่นี้กลางไปนานมันก็หยดลงกระทะ
อ๋อครับ แล้วก็เขาก็
เขาก็ว่า
ว่า
ว่าเสร็จ
เอามีดแทง
จะเอามีดแทงเหมือนเดิมเลยโอ้อย่างนี้ไปโรงพักดีที่สุดแล้วครับ มีอะไรแจ้งพระประแดงนิวเลยนะ
ได้ค่ะ
ขอบคุณมากครับ ก็สรุปนะครับเคสอาบังนะครับก็ได้พาไปโรงพักเรียบร้อยนะครับเหลือแต่รถนะครับตอนนี้เพราะว่าพี่เอ่อ อาบังแกใจร้อนนะครับใครจะปาดหน้าขวางทางเกะกะแกไม่ได้เลยนะครับก็จะใช้อาวุธมีดนะครับ เอ่อทำท่าข่มขู่จะทำร้ายนะครับ เอ่อหลายรายเลย น่าจะเป็น เอ่ออาบังมาจากโรฮิงญานะครับดูดูจากบัตรนะครับดูจากบัตรเจ้าหน้าที่บอกมาอีกทีนะเมื่อสักครู่นะครับว่า น่าจะโรฮิงญา แต่ครอบครัวอาบังถ้าดูอยู่นะครับก็มาดูพ่อด้วยนะครับพ่ออยู่ที่โรงพักเรียบร้อย แล้วถ้าเกิดถูกต้องไม่ถูกต้องยังไงก็ฝากติดตามนะครับพระประแดงนิวของเราก็ มาอยู่ที่จุดเกิดเหตุแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปตามดูที่โรงพักกันนะครับ ติดตามพระประแดงนิวด้วยนะครับ เออเดี๋ยวจะเอาคลิป ลงท้ายคลิปให้ดูด้วยนะครับว่าเออช่วงก่อเหตุเป็นยังไงฝากติดตามพระประแดงนิวนะครับ เคสลุง ที่ขายโรตีนะครับหน้าเซเว่นปากซอยวาจานะครับตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.พระประแดงนะครับ ได้ แจ้งผมมาแล้วนะครับนักข่าวมาแล้วนะครับว่าเคสนี้นะครับลุงแก เป็นอิสลามนะครับอยู่ประเทศพม่านะครับไม่รู้น่าน่าจะโรฮิงญาหรือเปล่านะครับเอกสารเนี่ยเป็นต่างด้าวหลบหนีเข้าเมืองนะครับแล้วก็ ล่าสุดกำลังจะผลักดันกลับประเทศนะครับก็ขอขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะเคสนี้นะครับ เหลือแต่รถเข็นนะครับเดี๋ยวรอให้ญาติคุณลุงมาเดี๋ยวต้องต้องดูอีกทีนะฮะว่าญาติลุงเขาเนี่ยเป็นต่างด้าวด้วยหรือเปล่านะครับด้วยกฎหมายเมืองไทยแล้วเนี่ยห้ามต่างประเทศขายของด้วยนะครับ เราก็มาติดตามกันนะครับว่าเดี๋ยว ญาติเขามารับของหรือว่าอะไรอะไรพวกนี้มีใครผิดกฎหมายอีกหรือเปล่านะครับแต่คุณลุงเนี่ยได้ส่งกลับต่างประเทศแน่นอนนะครับ ฝากติดตามพระประแดงนิวด้วยนะครับขอบคุณชาวๆเพื่อนๆที่ตลาดด้วยนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับขอบคุณมากครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พระประแดงนิวขอบคุณครับ พี่ มันเป็นยังไงบ้างพอเล่าให้ฟังได้ไหม
แย่งที่จอดกัน
แย่งที่จอดกันแล้วก็เกิดปัญหาก็เลยจะเอามีดเสียบกัน
อ่า อ่า ใช่
แล้วเขา
หลายครั้งแล้วคนเนี้ย
เอาบังคนนี้ใช่ไหม
ใช่
เธอ
ทั้งเช้าทั้งเย็น
ไม่ค่อยถูกกับคนอื่น
โห
อารมณ์เสีย ง่ายใช่ไหม
มาก
โอเคครับเอ่อ
แล้วจอด
ทำทำบ่อยด้วยใช่ไหม
มาก
โอเค
วงเล็บมาก
โอเคขอบคุณมากเดี๋ยวจัดการให้ครับ
ครับ